Today I don't feel like doing anything.
สวัสดีค่ะ ชื่อพัชรินทร์เรื่องสิงคำนะคะ ก็ทำงานอยู่ที่โจดอยนี่แหละ แล้วก็เป็นอาจารย์สอน CCNA ด้วยนะคะ พัชจบจากรามคำแหงนะคะ คณะวิทยาศาสตร์สาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์นะคะ ก็ถึงแม้ว่าที่เรียนมาเนี่ยจะไม่เกี่ยวข้องกับสาย network เลย แต่ว่าด้วยใจรักนะคะ ก็เลยหันเหมาทางนี้เลยนะคะ ก็อยากจะแนะนำนิดนึงนะคะว่าบริษัทโจดอยของเราเนี่ยเป็นศูนย์อบรมนะคะทาง training ไม่ว่าจะเป็น network หรือว่าจะเป็น service ต่างๆเรามีครบครันนะคะ มีครบครันเลย ก็สำหรับคนไหนนะคะที่สนใจสายงานทางด้าน network นะคะ ไม่ว่าจะเพิ่งหันเหมาทางนี้ ซึ่งไม่มีพื้นฐานเลยนะคะ หรือว่าคนที่มีพื้นฐานแล้ว แล้วก็กำลังทำงานอยู่ อยากที่จะ up knowledge ตัวเองนะคะ หรือว่าเพื่อที่ต้องการสอบ cert เพื่อที่จะไป up เงินเดือนนะคะ โจดอยเป็นที่หนึ่งที่น่าสนใจนะคะลองพิจารณาดูนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึงเนี่ยทีมงานโจดอยมีประสบการณ์สอนมามากกว่า 100 รุ่นแล้วนะคะ อีกอย่างเลยสามารถทำให้ศิษย์โจดอยเนี่ยสอบผ่านมามากกว่า 100 คนด้วยเหมือนกันนะคะ ซึ่งเป็นที่น่าสนใจด้วยนะคะ แล้วก็ทีนี้ มีอีกอย่างที่สำคัญเลยคือโจดอยเนี่ยสามารถให้สิทธิ์มากลับมาทบทวนได้ด้วยภายใน 1 ปีใช่ไหมคะ น่าสนใจไหมคะราคาโปรโมชั่นสิทธิ์มาทบทวนได้ด้วยใช่ไหมคะ อีกประเด็นหนึ่งนะคะที่อยากจะบอกพัดเคยถามลูกศิษย์มาค่ะเขาบอกว่าที่สนใจแล้วก็อยากที่จะมาอบรมที่โจดอยเนี่ยเพราะว่า ลูกศิษย์เขาพูดประมาณว่าที่โจดอยเนี่ยคืออบอุ่นเป็นกันเอง เพราะว่าอะไรคะในระหว่างที่เรามีการเรียนการสอนเนี่ยจะมีอาจารย์ผู้ช่วย คอยเดินดูนักเรียนแต่ละคนว่าเขาเรียนทันหรือเปล่านะคะ มีตรงไหนสงสัยหรือเปล่าก็ถามอาจารย์ผู้ช่วยได้ทันทีนะคะ ก็ทำให้สามารถทุกคนที่เรียนในห้องเนี่ยเรียนไปพร้อมๆกันได้แล้วทันพร้อมๆกันนั่นเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ ตรงนี้เห็นไหมคะว่าบอร์ดเรา นี่คือเป็นศิษย์โจดอยรุ่นต่างๆ ที่เราถ่ายเอาไว้นะคะ คือตรงนี้เนี่ยแต่ละรุ่นสังเกตนะคะจะมีท่าประจำของโจดอยคือท่าอะไรคะ ท่านี้นะคะโจดอยวันที่1นะคะ อันนี้คือเป็นบอร์ดของเป็น ทีมงานของโจดอยนะคะ เป็นภาพแบบชิลๆสบายๆนะคะ มาดูอีกบอร์ดหนึ่งค่ะ บอร์ดทางด้านนี้นะคะ บอร์ดทางด้านนี้ นะคะ นี่ก็เป็นบอร์ดศิษย์เก่าของเราเหมือนกันนะคะ ว่า มีหลายรุ่นเลยนะคะ ที่ทำเอาไว้แต่ว่าตัวนี้อาจจะยังขึ้นไม่ครบประกาศนะคะ เดี๋ยวจะพยายามอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ อีกอย่างเลยที่เว็บไซต์โจดอยเนี่ยก็จะมีภาพบรรยากาศที่เป็นวิดีโอในการเรียนการสอน ก็สามารถเข้าไปดูได้เหมือนกัน แถมยังมีบทความหน้าเว็บต่างๆ ที่เป็น ในเรื่องของการเสริมความรู้นะคะสำหรับคนที่ยังไม่มีพื้นฐานก็สามารถเข้าไปอ่านก่อนได้ แถมยังมีแลบอีกต่างหากนะคะแลบที่ใช้ในการทดสอบลองทำดูว่า อิงจากประสบการณ์จริงเลยนะคะ ว่าถ้าเราไปเจองานจริงเนี่ยเราสามารถแก้ไขได้ไหมประมาณนี้นะคะ แล้วก็อีกอันเลยนะคะที่สำคัญเลยเนี่ย Jodoi เป็นศูนย์สอบด้วยในตัวนะคะ หรือว่าจะมีคอนเซปต์ของ Jodoi ตัวหนึ่งที่เคย มีไว้นะคะปัจจุบันก็ยังมีอยู่ก็คือเป็น one stop service นั่นเองนะคะ
Today I don't feel like doing
ก็คือว่า สามารถมาอบรมที่โจดอยได้ตั้งแต่ basic จนถึงขั้น advanced นะคะ แล้วก็สามารถสอบที่ Jodoi ได้อีก พอสอบเสร็จแล้วเนี่ยตาม cert ให้ด้วย พอตาม cert ได้ cert แล้วเนี่ยยังสามารถหางานให้ลูกศิษย์นั้นได้ด้วยอีก one stop service น่าสนใจไหมคะ ก็ถ้ายังไงก็ลองพิจารณา Jodoi ดูนะคะ ว่าจากที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยอยากรู้ว่าจริงหรือเปล่าต้องมาพิสูจน์ด้วยตัวของคุณเอง ก็ถ้ายังไงก็ขอขอบคุณล่วงหน้าค่ะที่เลือก Jodoi แล้วก็ไว้วางใจ Jodoi นะคะ Knowledge with Success is Jodoi ค่ะ ขอบคุณค่ะ
Lounging on the couch, just chilling in my snuggie. Click to MTV so they can teach me how to Dougie. 'Cause in my castle, I'm the freaking man.